ดำ
เสื้อดำ ตายแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าเสือดำจะหล่ออะไรขนาดนี้
นี่นี่นี่อีโน่
จ๋า
ลูกพี่ฉันเนี่ยเสือดำไม่ใช่F4เต้าหมิ่งซื้ออีห้าเมื่อกี้
เอ้ยอีน้ำ
จ๋า
เสือดำกับเสือเหี้ยมอะถ้ามองกันตรงๆนะ มันหลอกกันคนละแบบ มึงเอาที่แบบเวลาเห็นกูแล้วแบบอีกระดิกกระดิกกระดิกไม่
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับลูกพี่กู อย่ายุ่งกับลูกพี่กู
ไอ้ลิเกเลิกแล้วเหรอ
พี่ดำเป็นอะไรเปล่าครับเดี๋ยวผมอารักขาให้
ฉันต้องขอโทษชาวท่าช้างด้วย ที่ฉันควบคุมลูกน้องไม่ดี
เห็นไหมพี่สีแพรฉันว่าแล้วเสือดำมันต้องเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนดี พี่ยังไม่เชื่อฉัน
อีตัวนี้พูดได้ด้วยเหรอ
นี่ เดี๋ยวอีสี่ไพอีงามไส้แหม่ที่เมื่อวานที่อยู่บ้านเนี่ยโอ้โหยเสือยังไงมันก็เป็นเสืออยู่วันอังคารอีเวนตะไลแม่พอเห็นผู้ชายหล่อหน่อยไม่ได้
นี่
เอาเถอะ
เออ
ยังไงเสียฉันก็ต้องขอบใจ ที่ทุกครั้งที่ฉันมาเยือน ทุกคนก็ต่างให้ความร่วมมือด้วยดี แต่ครั้งนี้ฉันจะถือว่าลูกน้องฉันทำผิดกฎ ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วย เพราะฉะนั้น ฉันขอเงินทำขวัญเธอ เก็บไว้
เฮ้ยลูกพี่
โอ้โห สุดยอดเลยจ้า
ไอ้เสือ วันนี้หมดเวลานะ เวลาปล้นของเรามีตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ตอนนี้ 5 โมงตรงแล้วเราต้องกลับรังโจร ขอบคุณชาวท่าช้างทุกคนที่ให้การต้อนรับ อีกไม่นาน เสือดำจะมาเยือนใหม่ ขอบคุณในน้ำใจไมตรี ลาก่อนครับ
โอ๊ยแม่จ๋า แม่ แม่เอาแม่ แม่แกอยู่ไหนเนี่ยแม่
โอ้ย
อ้าว
ไอ้กูอยู่นี่
อุ้ย เห็นไหมแม่ฉันบอกแล้วว่าเสือดำเนี่ยเป็นคนดีเพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็ ถ้าเกิดว่ามีครั้งที่ปล้นอีกเดี๋ยวฉันจะเอาตังค์มาให้เสือดำอีกนะจ๊ะแม่
เอ อมึงนี่เนอะเก็บไปกินดีกว่าไหมพี่
แม่ กูจะบอกอะไรให้นะถ้าวันหนึ่งกูได้เป็นเมียเสือดำเนี่ยนะมึงอย่ามาง้อกูละกัน
ท่านผู้ชมครับและฉากนี้ผมได้สัมผัสกับ สุธี